อันนี้เป็นเทคนิคในการ ใส่บูทกับเฟืองนะฮะเดี๋ยวเรามา สอนเทคนิคกันให้ดู ก็ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้เนี่ย เอาด้านกว้างเนี่ยหันออกแบบนี้นะครับเพื่อว่าตัวนี้จะมี พื้นที่ในการเชื่อมเยอะขึ้นนะฮะตัวนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเราต้องดันน็อตตัวนี้ ให้อยู่ข้างบนไว้ก่อนนะฮะ ให้อยู่ข้างบนสุดเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ถ้าเรา เชื่อมไปแล้วเนี่ยเกิดรางเนี่ย รางกับเฟืองมอเตอร์เนี่ยมันชิดกันเกินไปเนี่ย เราสามารถขยับเฟืองนี้ขึ้นได้นะมันจะมีรูตรงนี้นะครับแล้วก็ขยับขึ้นได้ ขยับแบบนี้นะก็ให้ทำแบบนี้นะครับ ก็ให้ชิดด้านบนไว้ก่อนนะครับ อย่าเอาชิดด้านล่างนะต้องชิดด้านบนไว้ก่อนนะ แล้วก็ขันให้แน่น